รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel พามาอยู่กับบันทึกแต้มบุกของ AI กันเป็นประจำสม่ำเสมอขาว AI แดงผู้เล่น PlayOK เอาละไปดูแต้มบุกกันเลยดีกว่าครับทุกคน AI เปิดกระดานด้วยเบี้ยหน้าเม็ด ดูว่าคู่นี้จะ ต่อสู้กันได้มีชั้นมีเชิงแค่ไหน รับชมเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็ความสนุกบันเทิงสืบสานหมากรุกไทยกันเอาละเจอกับเบี้ยคู่กลางหน่อย AI ยันเลยครับแอดจังหวะนี้เปิดเบี้ยคู่กลางเหมือนกัน ดูว่าจะบุกฝ่าทะลวงเบี้ยคู่กลางไปยังไง เอาละครับเข้ารูปเป็นม้าเทียม มาตรฐานเต็มทรงทั้ง สองฝ่ายเลยโอ้โหเอาละ อย่างนี้จะมีล็อกระเบิดระเบ้อหรือเปล่าครับเนี่ยใน EP นี้เดี๋ยวเรามาดูกัน การบุกสไตล์ AI จังหวะนี้เลือกไปขบวนด้วยเบี้ยตัวนี้ขึ้นไป รับยังไงอ่ะยันขึ้นมาเลยโอ้โห ยันไปยันกลับเลยคู่นี้อ่ะปูเบี้ยคู่ แต้มนี้เรียกว่า เป็นแต้ม original ครับผมเอาละ เสริมคนบุกผูกขึ้นไป กินตัดทำลายเบี้ยคู่ center ใช้ม้ากินด้วยจังหวะนี้ เอาละอย่างนี้ครับเจอสี่เบี้ย รับมือยังไงดีฝ่ายแดง อ่ะกินทำลายโครงสร้าง ลดความรุนแรงของเบี้ยซะหน่อย จังหวะนี้ครับม้า ฟากินตัดโคนไปเลย โอ้โห มาห้าวจริงๆ เอาละครับ เริ่มมีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งละในกระดานนี้ จังหวะนี้มาครับเรือแสนแสบกดรอเลย โอ้โห จะผ่านเบี้ยยังไง AI ไม่ไว้ใจครับอ่ะยกหลบไปก่อนเพื่อความปลอดภัย AI กินตัดเปิดอีกโอ้โห บิวอารมณ์จริงๆ AI เรานี่ เอาครับ จังหวะนี้อ่ะแทงไปอีก เริ่มที่จะเตี้ยละสำหรับหมากแดง จังหวะนี้เก็บขุน ถามต่อเม็ด ไม่สนครับผม โอ้โห มาละ แม่น้ำเจ้าพระยาของ AI อย่างนี้น่าจะบันเทิงแน่ๆเลยครับชะตาชีวิตของขุนแดง ต่อจากนี้ครับไม่อยู่แล้วแอด กระโดดหลบก่อนครับลี้ภัยสงคราม AI ครับผมแทงเบี้ยไป ช็อตนี้รับมือยังไงสำหรับหมากสีแดง ลุยเลยแอดคุยเล่คุย โอ้โห เอาสิ AI ช็อตนี้จะรับมือยังไง จังหวะนี้ตัดเม็ดออกไปก่อน เปี้ยงก็ให้ อ่ะยังเหนียวอยู่ AI มา โอ้โหช็อตนี้ครับผมม้าตีเข้าซอกคอโคนเลย ลุกไปทีหนึ่ง เอ้า ยังเหนียวอยู่ AI โอ้โหหนีมาตากดเรือซะด้วยนะสำหรับขุนแดง AI ครับผม เอ้า ขายโคนจ้า โคนร้อนๆ สนใจไหมผู้เล่น PlayOK ช็อตนี้ ถ้าเป็นเราจะกินไหมเนี่ยโคนตัวนี้ ก็กินครับผมแม่โคนเป็นตัวโคนแลกเบี้ย ไม่กินก็โง่และแอดนี่โอ้โห กินไปเลยช็อตนี้ โอ้โห เรือเทียมม้าเทียมหน้าขุนแดง โอ้โห อย่างนี้ครับขุนแดงบอกขนคิงลุกเลยแอดตอนนี้ เอาละครับ เอาเรือมาช่วยลูกพี่หน่อย อ่ะเปิดลุกเข้าไปเป็นไงช็อตนี้ โอ้โห แม่สุดยอดเซลแมนจริงๆสำหรับ AI ขายม้าไปอีกตัวหนึ่ง อ่ะกินครับ แซบเลยจังหวะนี้ รสชาตินัวจริงๆม้า AI อ่ะ กินเข้าไป มีอะไรซ่อนอยู่สำหรับแต้มนี้ ช็อตนี้ผมโอ้โห ไปหลังก็ไม่ดีไปซ้ายก็ไม่ดี ถ้างั้นเอาขึ้นมาตำแหน่งนี้ครับผมเดินขุนขึ้นมาเลย อ้าวใช้เรือผูก ช็อตนี้ครับโยกม้ามาช่วยลูกพี่หน่อย โอ้โหอย่างนี้อันตรายซะแล้วสำหรับขุนแดง เลี้ยวม้ามาตำแหน่งนี้ไล่เรือดูครับเนี่ย โอ้โหย้ายเรือหนีมานี่ แล้วก็ต้องเรียบร้อยครับสำหรับขุนแดงนะ มอบตัวช็อตนี้จับเรือ ฟาดลุกไปทีหนึ่ง จอดสนิทติดทนนานเลยสำหรับขุนแดงนะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกันแล้วก็เป็นการสืบสานหมากรุกไทยครับต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณพัฒนาโปรแกรม AI ทุกท่านเลยครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกอย่าลืมกดติดตามไว้ครับแล้วเจอกันในกระดานหน้าสหายนักโขกหมากรุกไทยทุกท่าน